สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาฟิวชั่นหรือผสมมอนสเตอร์ 3 ดาวจำนวน 10 คู่ให้เพื่อนๆได้ลุ้นได้เชียร์ได้แช่งกันนะคะ จริงๆทำไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วล่ะค่ะ แต่ rate มันไม่ได้น่าสนใจเท่าไหร่เลยดองเอาไว้ก่อนนะคะ รอบนี้เป็น rate ของจินลีน่าแล้วก็เอสนะคะ ซึ่งถ้าโชคดีเราก็อาจจะได้ลีน่ามาเพิ่ม ส่วนเอสนี่ถ้าดวงไม่ถึงจริงๆก็คงได้ยากมากๆอะค่ะ อย่าไปหวังเขาเลย เอาละค่ะ มาร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ จาก 10 คู่นะคะ ได้ตามเรทมา 1 ตัวค่ะ นั่นคือจิน ในคู่ที่ 6 ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ